สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีวิชัยศรีวิสัย เป็นคณะกรรมการของกศน ตำบลทับสะแกครับ เราก็ได้เข้าร่วมวางแผน วางแผนงานร่วมกันศึกษานิเทศ ต่างๆและร่วมเป็นคณะทำงานของกสปตตของตำบลทับสะแก แล้วก็มามาร่วมงานกับแวนแวนก็มีความมุ่งมั่น ในการทำงาน จากที่การที่ ดูแลว่า เขาสนใจในการงานเพื่อ ประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวลีเสรีวัฒนาชัยนะคะ เอ่อ เป็น วิทยากรค่ะกิจกรรมทำผ้ามัดย้อมกับคุณครูแอนค่ะ เอ่อกศนตำบลมีส่วนในการเข้ามาช่วยทำ เรื่องของหลักสูตร การทำผ้ามัดย้อมจากสีของเปลือกมะพร้าวค่ะ ก็เราก็ได้ทำงานร่วมกันครูแอนเป็นครูที่น่ารักค่ะ เอ่อ เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดหลักสูตรระยะสั้นสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำ ผ้ามัดย้อมจากสีของเปลือกมะพร้าวนะคะ คือการนำเอาวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นมาช่วยกันพัฒนา ในเรื่องของ เอ่อ การเพิ่มมูลค่านะคะ เราทำในเรื่องของหลักสูตรมะพร้าวแต่ อย่างครบวงจรด้วยกันก็คือทั้งในเรื่องของไม้อัดจากกะลาในเรื่องของเอ่อ การนำเปลือกมะพร้าวมาย้อมผ้านะคะการนำส่วนต่างมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็ได้มีการร่วมกันคิดว่าเอ๊ะเปลือกมะพร้าวเนี่ยจะเอามาทำอะไรนอกจากการทำปุ๋ยนะคะ ก็ได้มีการลองทดสอบแล้วก็ลองทดลองทำดูก็ได้เป็นผลที่น่าพอใจแล้วก็เป็นที่สนใจของเอ่อกลุ่มนักเรียนนะคะในการนำมูลค่าของ เอ่อสินค้าให้มีมูลค่าที่มากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ยังได้พัฒนา ฝีมือ ทั้งตัวของของนักเรียนแล้วก็ของผู้สอนไปด้วยเหมือนกับเรียนด้วยเรียนไปด้วยกันน่ะนะคะ ก็กศนตำบลมีส่วนเข้ามาช่วยในในฐานของเอ่อกิจกรรมนอกจากของการทำผ้ามัดย้อมก็จะมีในเรื่องของการทำงานร่วมกันในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าของที่บ้านจะเป็นสู่เป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านทุ่งประดู่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา เอ่อกศนตำบลก็ได้ให้ได้เขาเรียกว่าได้ให้ ความร่วมมือเป็นอย่างดีในทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอความร่วมมือทั้ง เอ่อ ตัวบุคคลหรืออุปเอ่อบางครั้งก็ขอยืมสถานที่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ได้รับ การอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะคะเอ่อ ทางเอ่อกศนตำบลได้เข้ามา มีส่วนช่วยในการทำบ้านหนังสือนะคะสำหรับเวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ได้ใช้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจในกลุ่มเข้ามาอ่านหนังสือกันก็ทำบ้านหนังสือด้วย มาพัฒนาในส่วนของเอ่อกิจกรรมเรื่องเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็ มีการสอนร่วมกันในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ ก็ ถามว่าทำงานกับคุณครูแอนเป็นยังไงคุณครูแอนน่ารักนะคะเราทำงานกันแบบ สบายๆแล้วก็ ครูแอนเป็นครูที่ตั้งใจช่วยนักเรียนจริงๆถ้านักเรียนมีปัญหายังไงก็ครูแอนก็ยินดีจะช่วยเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็คือ คุยกันได้นะคะน่ารักน่ารักมากเลยค่ะก็ ทั้งในเรื่องของ กิจกรรมทำ หลักสูตรก็มีการ เขาเรียกว่ารับ รับฟังความคิดเห็นของทางวิทยากรด้วยว่าวิทยากรอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็นักเรียนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันที่ดีมากเลยค่ะ ส่วนตัวก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ